เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม KN007 เหมือนเดิมนะครับผมคือวันนี้ผมมีคลิปจะมาบอกนะครับคือวันนี้ผมกะจะสุ่มคอมเมนต์ที่ผมให้ทุกคนคอมเมนต์ไว้นะครับผมแต่มันเกิดปัญหาอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือดูนะครับผมก็คือผมคัดลอกลิงก์มาแล้วนะครับผมลิงก์คลิปนั้นนะครับผมแล้วผมก็มากดวางนะครับผมและดูนะครับผมพอผมจะเข้าไปสุ่มคอมเมนต์นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับผมมันบอกมาแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปลให้ทุกคนดูเลยนะครับผม มานี่นะครับผมคือผมแปลมาแล้วนะครับผมมันก็บอกว่าเกิดปัญหาต่อไปนี้นะครับผมวิดีโอไม่ถูกต้องนะครับผมโปรดตรวจสอบว่าวิดีโออยู่และเป็นแบบสาธารณะนะครับผมไม่ใช่วิดีโอส่วนตัวนะครับผมและมาดูครับผมผมจะพาไปดูอีกนะครับผมดูครับนี่คือวิดีโอนะครับผมก็คือผมตั้งเป็นสาธารณะแล้วนะครับผมไม่ได้เป็นส่วนตัวนะครับผมและลิงก์ผมก็คัดลอกลิงก์จากคลิปนี้เลยนะครับผมก็คือเกิดปัญหานะครับผมคือมันสุ่มคอมเมนต์ไม่ได้ครับผมก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันแล้วกันนะครับผมว่าจะให้ผมแจกแบบไหนนะครับผมคือมันสุ่มคอมเมนต์ไม่ได้อยู่แล้วครับผมคือจะให้ผมแจกแบบเดิมไหมครับแบบใครเข้ามาก่อนได้ก่อนนะครับผมก็ตัดสินใจกันนะครับผมคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมผมจะฟังความคิดเห็นส่วนมากนะครับผมถ้าไม่มีใครคอมเมนต์นะครับผมผมก็จะไม่แจกนะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมก็คือผมขอความคิดเห็นส่วนมากนะครับผมก็คือมันสุ่มไม่ได้จริงๆครับผมมาเดี๋ยวผมไปกดสุ่มให้ดูอีกครั้งนะครับดูนะครับผมผมจะใส่ลิงก์ใหม่นะครับผมกดวางครับผมกดนะเห็นไหมครับมันไม่ได้ครับผมคือมันไม่ได้จริงๆนะครับผมให้ทุกคนตัดสินมาแล้วกันนะครับผมว่าจะให้ผมแจกแบบไหนนะครับผมคือผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมคือมันสุ่มไม่ได้จริงๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแจกรหัสจากผมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย